ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song Cook รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้น้องแก้มวิทยานีจะมาเผยถึงเมนูที่ 3 ของเธอ แต่เมนูนี้จะถูกส่งมอบไปให้คนพิเศษคนใดไปชมกันเลยครับ
ไม่ต้องตกใจและไม่ต้องสงสัยค่ะ วันที่ 3 แล้วนะคะ อยู่กับแก้มวันนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเมนูที่แก้มนึกถึงนะคะ ก็คือสลัดอกไก่ค่ะ
เมนูนี้เป็นเหมือนรักคำโตๆยังไงล่ะครับ
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นเมนูสุขภาพค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ firm แล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ
เมนูรักคำโตๆเมนูนี้อยากจะส่งมอบให้กับใครกันล่ะครับ
เพราะฉะนั้นแก้มส่งให้กัน เพราะที่สำคัญนะคะ กันอกใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
น้องแก้มก็ได้ส่งเมนูสุขภาพให้กับกันได้ไปรับประทาน เรียกได้ว่าน้องแก้มส่งเมนูให้กับแก๊งสี่โพธิ์ดำครบทุกคนเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยร้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยแต่บอก
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต
สวัสดีครับชิน ชินวุฒินะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วในช่วงอร่อยร้อยร้านกับ betagro นะครับซึ่งวันนี้ครับเอาใจแฟนๆคนที่ชอบปิ้งย่างสไตล์เกาหลีครับร้านนี้มีชื่อว่าคิมจูครับอร่อยแค่ไหนและจะแย่งกันกินสนุกขนาดไหนเพื่อนๆตามผมไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิมจูยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ชินว่าชินได้ยินมาว่าคิมจูเนี่ยปิ้งย่างแบบสไตล์เกาหลีเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจัดให้ผมเลยนะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ส่วนเมนูอื่นเนี่ยพี่จัดให้ผมแล้วกัน
โอเคค่ะค่ะ
นะครับ
เชิญคุณชินที่โต๊ะค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ออซาเซโย
ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีของจริงต้นตำรับอยู่ข้างหน้าผมแล้วผมบอกเลยนะครับแต่ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องอาหารนะครับแนะนำให้รู้จักกับพี่อ้อก่อนนะครับผมพี่อ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อครับที่มาที่ไปของคิมจู
ค่ะ เริ่มจากตัวเองชอบก่อน ชอบเสร็จแล้วก็มาเปิดร้าน แล้วก็พอเปิดร้านเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็เริ่มมี concept ของเราคือว่าเกาหลีแท้ๆ เพราะว่าอาหารเราเนี่ยจะไม่มีฟิวชั่นเลยนะคะ
ทุกจานที่นี่คือเกาหลีแท้ๆสูตรทุกอย่างเกาหลีหมดเลยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นผมถามทีละเมนูเอานี่ดีกว่า
อ่าฮะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นไก่ทักคาบี้นะคะ หรือว่าไก่ผัดซอส <laughs> ค่ะ
และอันเนี้ย
ค่ะข้าวยำไก่ทักคาบี้นะคะ
แต่ Signature ของที่นี่เลยดีกว่า อันนี้คือสะโพกไก่
ใช่ค่ะเรียกว่าสะโพกไก่สะโพกไก่ก็จะมีติดหนังนิดนึงนะคะใช่
สำหรับคนที่ชอบกินติดหนังหน่อยแต่อันนี้คือ
ถูกต้องค่ะ คืออกไก่จะไม่มีหนัง
อกไก่ สำคัญที่วัตถุดิบ
ก็คือเคล็ดลับของเราคือว่าเราเลือกใช้ไก่อนามัยของทาง betagro นะคะ
ครับ
ซึ่งมีความสดแล้วก็สะอาดนะคะควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตนะคะที่สำคัญนะคะเขาจะไม่ใช้ฮอร์โมนแล้วก็สารเร่งการเจริญเติบโตเลยค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมครับที่อยากจะมาลิ้มรสนะครับ หรือว่ามาลองนะครับ ตัวสะโพกไก่หมักซอส หรืออกไก่หมักซอสนะครับ ทาง betagro ก็มีโปรโมชั่นให้ด้วย ใครที่มาสั่ง 2 อย่างนี้นะครับ จะรับไปเลยสมุดโน้ตจาก betagro นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนหมดนะฮะของมีจำนวนจำกัด พี่อ้อครับ ฝากคิมจูเต็มที่เลยเชิญชวนเลยครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะใครที่เป็นคอเกาหลีแท้ๆนะคะเชิญนะคะมาลิ้มรสความอร่อยที่คิมจูนะคะซึ่งเรามีทั้งหมด 20 สาขานะคะเว็บไซต์นะคะ www.kimjufood.com ค่ะ
โอเคพี่อ้อครับผมไม่ได้มามือเปล่า ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก
ค่ะ
betagro มอบให้ด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้ให้พี่อ้อเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มอบให้เลยนะครับ ยินดีครับ คุณผู้ชมครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เรื่องราวรักคำโตๆแบบ full version นะครับ คุณต้องเข้าไปดูได้แล้วนะครับผมที่ www.facebook.com/betagrosociety ไลค์กันเยอะๆ แชร์กันเยอะๆนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับหมดเวลาของผมแล้วนะฮะเพราะผมอยากจะกินมากแล้วนะครับ ครั้งหน้าอร่อยร้อยร้านกับ betagro ชินจะพาไปไหนรับรองว่าเด็ดเหมือนครั้งนี้แน่นอน แต่ครั้งนี้ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยแต่
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต